สวัสดีครับ สวัสดียินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง YouTube พี่ทิวดัมซิ่งครับ ช่วงนี้ก็ฝนตกครับ ฝนตกทุกวันครับ ดูสภาพน้ำครับ น้ำเยอะครับนี่ ท่วมหมดเลยนะครับ ก็ที่ไหนน้ำท่วมก็เป็นกำลังใจให้นะครับ สู้ๆครับ แต่ตรงนี้น่าจะท่วมไม่ถึงบ้านผมนะ เพราะว่าหมู่บ้านนี้ ตรงนี้อยู่ไกลหมู่บ้านผมอยู่นะครับ อยู่คนละที่เลยแหละ ก็เลยขับรถพามาชมครับ นี่ครับ เป็นทะเลหมดเลยนะครับ ดูครับ มองเห็นกระท่อมกลางนาไหมครับ ตอนนี้เป็นกระท่อมกลางทะเลไปแล้วนะครับนู่นไกลๆก็ใช่นะครับนี่ ดูครับ รถผ่านไม่ได้เลยครับ โอ้ ไม่ค่อยสบายครับ ดูครับ น้ำ ตอนนี้เดินอยู่ในน้ำเลยครับ ดูครับ มีแต่น้ำเลยครับ รถผ่านไม่ได้เลยครับ ตรงนี้ยังไม่ค่อยลึกครับ ตรงนู้นน่าจะท่วมล้อรถได้มั้งครับ ลึกแน่นอนครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่น้ำท่วมปีนี้นะครับ ดูครับ ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับ ดู ตรงนี้ก็ป่าอ้อยนี้ก็ท่วมนะครับ ตรงนั้นน่าจะข้าวครับ ท่วมหมดเลยครับ ดูครับ น้ำท่วมหมดเลยครับ ตรงนี้เป็นถนนลูกรังครับ ดูครับ ฟังแต่เสียงเดินได้เลยครับ ลึกลงเรื่อยๆนะครับ โอ้โหลึกมากครับ ดูครับ ลึกไม่ลึกครับ ดูนะครับ ลึกอยู่ครับ ท่วมล้อรถ น่าจะครึ่งล้อรถมอไซค์ได้ครับ รถห้ามผ่านเลยครับตรงนี้ กอไผ่ก็โดนน้ำท่วมครับ ตรงนี้จะเป็นถนนลูกรังยาวเลยครับ จนถึงนู่นครับ แต่ตอนนี้รถผ่านไม่ได้ครับ เป็นทะเลหมดเลยนะครับ ไกลๆก็ใช่นะครับ น่าจะท่วมข้าวนะครับ แถวนี้จะนิยมทำข้าวนาปังนะครับ ดูครับดู โอ้โห สงสารชาวนามากครับปีนี้ ตรงนี้ท่วมครับ ถึงนู่นเลยครับ ท่วมหมดเลยครับ ไม่ได้ออกมาดูนานนะครับ อยู่แต่บ้านครับ ใกล้ๆนู่นน่าจะชาวบ้านทำอะไรนะครับ เห็นไหมครับ นั่นไกลๆครับ น่าจะกำลังทำอะไรไม่รู้นะครับ น้ำเยอะแบบนี้ก็ชาวบ้านก็ออกมาหาปลานะครับ เราเดินลงไปลึกไม่ได้ครับ อันตรายครับ โอ้โห เดินยากครับ เดินในน้ำครับ ครับ ให้ชมแค่นี้ครับ ยังไม่ได้เข้าไปดูในหมู่บ้านนะครับ ยังอยู่นอกหมู่บ้านอยู่นะครับ ทางเข้าหมู่บ้านก็น้ำท่วมครับ โอ้โห ขออภัย ถ้าเสียงแปลกๆก็ขออภัยด้วยนะครับ ไม่สบายครับ ครับ วันนี้มากับเสี่ยฟุกครับ เสี่ยฟุกมาใส่เบ็ด เราก็เลยมาดูน้ำด้วยเลยนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ด้วยครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดี